การเตรียมตัวก่อนนอนโรงพยาบาล ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร กินอาหารและยามาตามปกติ เตรียมของใช้ส่วนตัว เช่น สบู่ยาสีฟันผ้าเช็ดตัว
มาจ้าถึงเวลาแล้วมานั่งอยู่
นำยาดื่ม
มานั่งอยู่ค่อนวันครึ่งวันนะพี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างมาด้วย งดยา
พาพ่อมาหาหมอจ้า
ก่อนมาโรงพยาบาลเจ็ดวันหรือตามแพทย์สั่ง
เสร็จแล้ว
เช่น ยาสลายลิ่มเลือด แอสไพริน
เที่ยงกว่าพี่น้องจ้า เที่ยงกว่า พามาหาหมอถึงจะได้กลับบ้านแต่พี่น้องเอ้ยมาแต่เช้า จ้าตอนนี้ก็กลับบ้านหิวก๋วยเตี๋ยวเนาะแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันจ้า นี่ไงมาถึงทางแยกแล้วจ้ะ ถึงทางแยกเลี้ยวถนนสายขอนแก่น ไปขอนแก่นไปอุดรได้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงจอหอนะจ๊ะ สี่แยกจอหอ เจอร้านก๋วยเตี๋ยวแวะด้วยเด้อจ้า โซเฟอร์โซเฟอร์ โอ้มาถึงบ้านแล้วจ้าพี่น้องจ้า เหนื่อยแอแล่เลยนี่นะวันนี้โอ้ยตาย ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันฉันไม่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ไปอยู่โรงพยาบาลครึ่งค่อนวันไหมโอ้ยไปตั้งแต่เจ็ดโมงหรือเปล่า สักคัน ไปตั้งแต่เจ็ดโมงแกเอ้ยฉันไปอยู่ครึ่งวันค่อนวันไม่ได้ไปทำไมเด้อนั่งคอยเขาเรียกชื่อเฉยๆ คนก็ทำงานมันจะเป็นเหนื่อยกว่าคนนั่งดูนี่เนาะเนาะพี่น้องเนาะ ไหนมาถึงบ้านก่อนนี่มันกี่โมง ตายตาย สองโมงจ้ะพี่น้องจ้า แม่ขักเหน่เนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยพี่น้องเอ้ย นี่ละเนาะ จ้าบรรยากาศตอนกลางวันก็เงียบ แดดส่องจ้ะพี่น้องจ้า ส่องคักส่องแหน่ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวนอน พัดลมเป่าเย็นๆคักๆจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า